กาฟิวเท่าไหร่แล้วกาฟิวเท่าไหร่แล้ว กาฟิวทำไมมันหิวไม่ได้ล่ะเอาตัวออกมา
บูทไฟกันทำไมครับทุกคน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนอนนอนกดนอนอุ้ยไม่มีท่านอนเอานี้ก่อน <laughs> เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้ว เย่ซึ่งฉันก็เล่นอยู่เกมเดียวนั่นแหละนะ มันไม่มีเกมอื่นโผล่มาในช่องนี้หรอกช่วงนี้ ก็วันนี้ นั่นแหละครับ ไม่ใช่คลิปพากย์เหมือนเดิม เพราะว่าฉันขี้เกียจ แล้วก็ช่วงนี้คงจะไม่ได้ทำคลิปพากย์ยาวๆนั่นแหละทุกคน เพราะว่าขี้เกียจนะ การอัดคลิปแล้วมาพากย์ทีหลังมันเสียเวลามากๆ แล้วก็ช่วงนี้ยอดวิวตกใช่ไหมไม่มีกำลังใจเลย ดังนั้นใครดูคลิปนี้อยู่กดไลค์ด้วย กดไลค์ กดแชร์ ไม่ว่ามันจะขึ้นฟีดคุณหรือไม่ กดไลค์ กดแชร์ แชร์ไปเดี๋ยวนี้ ไลค์เดี๋ยวนี้ คอมเมนต์ด้วยก็ดีนะฮะทุกคน รักทุกคนครับยอ กู hard sell มาก โอเค วันนี้เรามาอยู่กันกับ skin น้ำหอม ซึ่งเคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่า กูจะเล่นอีกเพราะว่ายังไม่เคยรีวิวเครื่องประดับนี้นั่นเอง Starlight ก็น่าจะสวยแหละมั้งก็ต้องสวยแหละ ก็คือเครื่องประดับทองอยู่ คือเอฟเฟกต์สวยมันก็ต้องสวยอยู่แล้วล่ะเพราะมันเป็นสีทอง แต่ว่ามันจะเข้ากับตัวละครไหมอีกเรื่อง เพราะ skin กูชมพูจ๋าขนาดนี้ <laughs> มี เอฟ ซี Rainy คนไหนตามหาร้านเติมเกมดีๆไหมครับ เรนนี่ขอแนะนำนี่เลย Fuyu ร้านเติมเกมที่ทั้งสะดวกปลอดภัยง่าย ไม่น่าเกิน ห้า นาที แถมวิธีการเติมก็ง่ายง่ายทุกคน เพียงแค่เราเปิด ไลน์ขึ้นมา add ไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์นี้ จากนั้นก็เข้าเกมที่เราจะเติมเลย แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการโดนบิดโดนเกรียนโดนดึงรหัสอะไรนะทุกคน เพราะว่าเราใช้แค่ ยู ไอ ดี หรือว่า Open ไอ ดี นะสำหรับ อาร์ วี ในการเติมเกมเท่านั้น ส่วนมีเกมอะไรบ้างนั้นก็ <sighs> เยอะมากจริงๆครับ เพราะว่า Fuyu เขาค่อนข้างจะครบเครื่อง เหมาะกับช่อง Rainy BabyZ มาก เพราะว่าเราก็มีคอนเทนต์ที่ครบเครื่องเหมือนกัน เพราะว่าเราเล่นกันทุกเกมนะฮะ <laughs> กูยัง tie-in ช่องตัวเองได้ แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับแฟนคลับ Rainy BabyZ ที่ไปเติมที่ Fuyu นะฮะ เขาก็จะให้สิทธิ์เราหมุนวงล้อฟรีถ้าเราเติมครบ หนึ่งร้อย บาทนะฮะ ก็อาจจะมีลุ้นคูปองอะไรต่างๆของ อาร์ วี ก็ไปลุ้นเกลือกันได้สำหรับสายชอบชิงโชคนะฮะ ไหนๆเราก็จะเติมเกมกันแล้วก็เอาให้คุ้มนะฮะ ไปลุ้นเกลือกัน เจ้
เล่นเล่นอะไรดีว่า
เล่นไอเดนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วตอบเป็น ตอบเป็นเสียง donate เลยอะ
ทำไมตอนนี้มีแต่คนใส่ skin แพงๆมา
พี่สกพี่พี่ skin ทอง
อันนี้แพง <chuckles>
พี่คนอื่น skin
ไม่พี่ skin ม่วง
อันนี้แพงเหรอครับเนี่ย
ไม่จริง
พี่ skin เอ
ไม่จริง
พี่ว่า skin ต้องแพงเหรอ
จริง ไม่รู้เรื่องอย่ามาพูด
<laughs>
<chuckles>
พี่ skin เอ
ไม่จริง
<laughs>
พี่ชาวีโกหก
เฮ้ย
พี่ชาวีโกหก
ก็จริงๆมันไม่สวย
พี่แกบูทไปทำไมอ่ะ
เหรออ๋อ
มันแบบสวยแค่แบบ skin A ระดับ A เลยเชี่ยเมาส์กูไม่หายไปล่ะ
อีฉัน
เออ โอเค
ฉันเป็นอู่ฉาง skin ที่หนูใส่เมื่อกี้
โอเค นึกว่าจะพูดผู้ล่าคือยมบาล
ได้แล้วเอาไว้ละ
กดกดดิ กดแชทดิ
กุลา Fuyu ว้ายเข้ามาหาผม
ไปฟิลเอาเฮ้ย
อ้าวไม่ใช่ skin นั้นเว้ย
skin หล่อปะ
หล่อ
skin หล่อปะ
หล่อมากเสี่ยว
จริงเหรอ อยากไปหา
น่ากลัวนะ
อยากไปหา
เอานกเปล่า
วิ่งหาฮันเลยได้ปะโดนด่า
ฟิลเอานกเปล่า
โอ้ยโอ้ยตายโยนเกม
ฟิลกูถามตอบกูก่อนฟิลกูถามตอบกูก่อนเอานกไหม
แหมที่ตัวเองเจอน้องตั้นนะ
ฮะเอาเอาครับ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 
แล้วป้าดานั้นแบบหล่อไง
อุ้ยหัวใจเต้นแล้วกับฟิวพี่หัวใจเต้นแรง
ก็หล่อ
นี่มันคนจีน
หน้าแดง
ผู้ชายจีน ใช่หรือไม่
นกจะหมดแล้วนะ
我们
อุ้ยอย่าร้องเพลงนี้
ไม่เป็นไร
我们今生注定是沧桑。
ฟิลใช่ ฟิลจุกใช่พี่
อย่าไม่เอาไม่เอาเพลงนี้แกลากเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมใช่ไอ้เหี้ยแล้ว
ใช่ใช่ใช่เอ้าไม่รู้ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตามแกลงไปอุ้ย skin หล่อ skin ทอง skin หล่อ กลับไปร่างขาวทีพี่ร่างขาวหล่อกว่า
ไปอีกรอบ ไปอีกรอบ
ว้ายเขาบิงเขาบิง
กาแฟได้เครื่องนึงพอดีสวยแล้ว
ยกไม่ทันอ่ะตอนที่
กาแฟพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยเองเดี๋ยวพี่ช่วยเองเขาพุ่งไม่ต้องเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
โอเคโอเคโอเค
หรอ
เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ได้ข่าวว่าเล่นน้ำหอมได้ข่าวว่าเล่นน้ำหอม
จะช่วยจะไปหาฮัน
โดน
เฮ้ยเขาเพิ่งเขาเพิ่งรอไว้เขาเพิ่งรอไว้รอไว้นะอย่าให้มันกลับมานะ
ไม่โดนเลย เราอยู่เราอยู่ลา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 
เฮีย
ลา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 
ก็หยิบดิ
ลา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 สี
ร่างดำมันดำมัน
กาฟิวเท่าไหร่แล้วกาฟิวเท่าไหร่แล้ว กาฟิวทำไมมันหิวไม่ได้ล่ะเอาตัวออกมา
บูทไปกันทำไมครับทุกคน
เฮ้ยไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย
ไม่อยู่แล้ว
อะไรวะเนี่ย
กูจะบ้า
โยโยโย่
โอ้ยพี่เบ้าพี่เบ้า
ขอหา
โย่
พี่เบ้าทำยิงนะพี่เบ้า
เครื่องปั่นแป๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเอง
เหยียบไป
เดี๋ยวไปช่วยเอง เดี๋ยวไปช่วยเองกูอยากหาฮันมานานแล้ว
พี่เบ้าผมร่วงไปแล้ว
ฟิวหาพี่มาอยู่พ่อแม่
กาฟิวไปพ่อแม่ไป
เบ้าผมร่วงไปแล้วอ่ะ
ฟิว กับฟิว
ครับ
ช็อตเมื่อกี้เธอพับไม้อัดหน้าพี่ทำไมอ่ะ
เอ้าแล้วขอโทษ
คนดีถึงทำอย่างนี้
ฟิลมึงรู้ไหมเนี่ยพ่อแม่อยู่ไหน
ไม่รู้มันมีกลับตาอยู่ตรงจุด L อ่ะ
มันว้าไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะช่วยฟรีอย่างเงี้ย
เออ
มันเอ๋อไปเนี่ย
ไปไปฝั่งหูภาคอ่ะ
เออ เขาหล่อแต่เขาเอ๋อฮิวซีฮะ
ไม่อยากกดผิด
ฟิวอยู่ไหน
ฮิว
ส่วนพี่ขอโทษสังคม
ฮิว ไม่ฮิววิ่งหาฮันทำไม
ทำไมวุ่นวายจังวะรอบนี้
หล่อหล่อหล่อคนหล่อตามอ้าวไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์คนหล่อ
โอ้ยเขามาหาน้องแล้วอ่ะว้ายเขาเลือกฉันค่ะเขาไม่ได้เลือกแก
<laughs> ตายไอ้สัตว์
ใจกับจิตรกรแน่เลย
เฮ้ยพาพวกพาพวกเราไปทับกันหมดเลยไปทับหมดเลยปล่อยพาขวัญปั่น ไปไปไป
มามามาคิดติ้งตัวจริงอยู่นี่แล้วมันเชื่อกันนะครับ
พี่มาแล้ว
จัดว่าเด็ด
ได้กี่
อุ้ยพี่
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อุ้ยพี่เบสพี่พี่พี่เบสดูไฮไลท์ผมเขาดิ
กี่
สิบให้สอง
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ให้สองเต็มสิบค่ะไม่เท่าไหร่
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่าหกสิบ
เฮ้ยเนี่ยเหลือ
เขาตีเราเขาตีเราแล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ไปกับพิวไอ้กับพิว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมู ไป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 
อีกรอบพะบุ้งอีกรอบอีกรอบพะบุ้ง
เอ้ยเก้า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 
Mama calling
จุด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 เลยจุดเลย
เก้าเก้า
สวยสวยสวย
Mama calling Mama calling
ทำไมวุ่นวายจังวะ
แม่ครับแม่แม่ครับปุ๊บไปปั๊บไอ้เหี้ยไม่ดูจอเลยไอ้สัส ไป
ว้าย
หลุมพระแม่นะครับ
พี่พี่ออกเลยครับพี่พี่ออกเลย เพจเที่ยวมากเลยอ่ะคือแบบ
มันจะวางอย่างนี้
กำลัง
เขากดส
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
เขากด skill ตรงไม้พอดีอ่ะ
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย เฮ้ยนอนนอนกดนอนอุ้ยไม่มีท่านอนเอานี้ก่อน
<laughs>
กูเกือบเสีย เกือบตาย
ช็อตนี้กูตายว่ะ
จังหวะอย่าง
ช็อตนี้กู
บ้า
เหี้ยเลย แม่ง
ช็อตนี้กูตาย
กูจะบ้า โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้กันไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเย้